สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับ ก็เซิร์ฟจีนเนาะ คลิปนี้จะมาแนะนำแก้ puzzle ตรงนี้นะครับ หรือว่าปริศนาไอ้ที่ตรงนี้เองครับ เหยียบแล้วเราจะได้ตัวของกล่องขึ้นมานะ ก็ไอ้เจ้าตอไม้แถวๆเนี้ย เท่าที่ผมลองเหยียบดูมันไม่ต้องเหยียบจนครบนะครับ ก็มาดูว่าอยู่ตรงไหนกันก่อนเกาะแรกเลยเนาะ อยู่ที่เกาะแรกนะครับ ประมาณกลางๆของเกาะเลย ก็ถ้าเราซูมเข้ามาจนสุดเนี่ย อยู่ตรงนี้บริเวณตัวหนังสือ3ตัวนะครับ ตรงกลางเลยนะทางซ้ายนี่เป็นยานที่เป็นฐานเกิดเราเนาะ ตรงนี้นะ ก็ ปึ๊บ เดี๋ยวลองเหยียบเทสดูให้ก่อน ถ้าเราเหยียบอันนี้ก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเราจะต้องไปหาดูเบาะแสดูอะไรที่ไหนก็นี่ก็คลำๆเหยียบมามั่วๆเหมือนกัน นะครับ นี่ลองเทสดูก่อน ไม่รู้ว่ามันจะต้องเรียงลำดับหรือเปล่านะครับ อันนี้ลองเหยียบมั่วๆเลยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะที่ผมเทสดูก็คือ ผมไล่จากอันนี้นะปึ๊บ ผมไม่รู้นะว่ามันต้องเรียงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแบบ ลองไล่เล่นๆอ่ะลองไล่เล่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไร ที่มันจะส่งผลคืออันนี้ ผมเหยียบที่อันนี้ ปึ๊บ อันนี้สว่างแล้วนะครับ อันตรงกลางสว่างเห็นไหมมีแสงกระพริบขึ้นมาแค่อันเดียว แค่อันเดียวเลยนะครับ ก็เหยียบไปเลย ปั๊บ ก็จะมีอันนู้นอันนู้นสว่างตามขึ้นมา ไล่ไปตามไปเหยียบอันที่สว่างนะ ปั๊บ ทีนี้มีข้างล่างมา2อันนะครับ มีข้างล่างมา2อัน ผมมาเหยียบอันนี้ก่อนนะครับ เหยียบอันขวาก่อน ปึ๊บ แล้วก็จบที่อันซ้าย เสร็จแล้ว เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ ผมไม่รู้นะครับว่าขั้นตอนที่ถูกต้องมันคือยังไง แต่คือใครมาดูแล้วยังไงก็ลองทำตามดูก็ได้นะ เนี่ยได้กล่องขึ้นมาแล้วเนาะ โดยวิธีที่ทำให้เกิดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรามาเหยียบอันนี้ตั้งแต่แรกเลยมันจะขึ้นหรือเปล่า แต่ผมไล่มั่วๆมาตั้งแต่อันริมนู้นเนาะ ก็ที่เห็นเป็นผลก็คือเหยียบที่อันนี้ก่อน เหยียบที่อันนี้เสร็จ อันตรงกลางนะครับ อันตรงกลางอันนี้เนี่ยมันจะมีแสง ขึ้นมาเนาะ ก็เหยียบอันนี้ พอเหยียบอันนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะมีแสงมาโผล่ที่อันนี้ แล้วก็มาเหยียบที่อันนี้ แสงก็จะมาโผล่2อันล่าง แสงโผล่2อันล่างเหยียบอันขวา แล้วก็มาเหยียบอันซ้าย ก็ เสร็จนะครับ ได้ค่าการสำรวจมา15 แล้วก็กาชาเม็ดทอง1เม็ด ครับประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ใครที่มาดูกันแล้วฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกัน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ